ผมเพิ่งกลับมาจากจีนและนี่คือทั้งหมดที่ผมเจอครับสวัสดีครับผมวินหวังนะครับคุณกำลังฟังพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยหรือพี่ Right Now นะครับอัปเดตทุกสถานการณ์การลงทุนที่ส่งผลกับเงินกระเป๋าของทุกคนนะครับผม ทุกคนครับคลิปนี้นะครับผมอัดหลังจากที่ผมกลับมาจากจีนเนี่ยประมาณสัก สองสาม วันนะครับเพราะว่าตั้งใจจะเป็นการอัปเดตครับเพราะว่าผมได้ไปลงพื้นที่ที่เมืองจีนตรงนั้นจริงๆเลยและอยากจะมาอัปเดตครับสภาพเศรษฐกิจสภาพคนแล้วก็สภาพร้านค้าร้านรวงต่างๆแถวๆนั้นเนี่ยเพราะว่าอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับว่าระหว่างทางน่ะตั้งแต่ผมเริ่มออกเดินทางจนกลับมาเลยเนี่ยผมเห็นอะไรบ้างนะครับเอาง่ายๆอ่ะมันก็คล้ายๆกับว่าสรุปทริปการท่องเที่ยวครับโดยการมองประเทศจีนเนี่ยผ่านสายตาของนักลงทุนแนวเน้นคุณค่าแล้วกันนะครับเพื่อนๆจะได้พอเห็นภาพว่าสภาพเศรษฐกิจจริงๆณตรงนั้นเนี่ยของที่จีนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่ผ่านมาครับช่วงเนี้ยก็มีข่าวเรื่องแบบทาริฟใช่ไหมเรื่องตั้งกำแพงภาษีอะไรอย่างเงี้ยแล้วจีนเนี่ยหุ้นจีนก็โดนทุบหนักมากครับแล้วก็รวมถึงรัฐบาลก็พยายามออกนโยบายอะไรมาช่วยด้วยการดูคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะให้เพื่อนๆเนี่ยพอจะมองเห็นภาพได้นะว่าที่จีนตอนนี้มันสภาพเป็นยังไงบ้างแบบจากคนในพื้นที่จริงๆเนี่ยจะได้เอามาเป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจนะว่าเรามองตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสในการเข้าซื้อหุ้นจีนหรือเปล่านั่นเองครับคลิปนี้นะครับเป็นตอนต่อยอดมาจากตอนสมัยตอนนู้นครับที่ผมไป จีนรอบที่แล้วแหละแล้วก็ไปสอบถามกับไกด์ไปลงพื้นที่ไกด์แล้วก็ทำเป็นคลิปสรุปมาให้เพื่อนๆแต่คลิปนี้เนี่ยจะมีรูปประกอบมาด้วยครับคือผมได้ไปจีนอีกรอบหนึ่งช่วงที่อาทิตย์ที่แล้วเองมั้งเออช่วงประมาณปลายมีนาต้นเมษาในปีหกแปดอ่ะดังนั้นก็เลยอยากจะมาสรุปทริปนี้ให้ครับว่าผมไปมองเห็นอะไรบ้างนะครับแต่ทั้งนี้บอกก่อนนะครับว่ามณฑลที่ผมไปเนี่ยเป็นแค่มณฑลกวางโจวเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันสรุปไม่ได้ว่าทั้งประเทศจีนมันจะเป็นภาพแบบนี้นะครับแล้วผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหุ้นจีนด้วยนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะเล่าในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นการเล่าแบบง่ายๆเหมือนเพื่อนเล่าให้ฟังนะครับไม่ใช่ว่าคุณมาฟังนักวิเคราะห์มาฟังเซียนหุ้นวิเคราะห์ว่าจีนเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันเป็นการเล่าประสบการณ์ให้ฟังเฉยๆได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆครับใช้วิจารณญาณนะถ้าเกิดจะเอาข้อมูลไปช่วยในการตัดสินใจในการลงทุนนั่นเองนะครับแล้วก็ดูข้อมูลจากหลายๆสื่อด้วยนะโดยเฉพาะช่วงนี้ที่ตลาดมันค่อนข้างผันผวนนะครับ ทีนี้เข้าเรื่องเลยนะก่อนอื่นเนี่ย ผมขอเริ่มต้นการเดินทางเลยครับจาก สุวรรณภูมิครับ อันนี้คือภาพของสุวรรณภูมิในวันที่ผมออกเดินทางครับ จะเห็นว่า คนเยอะอยู่นะครับที่ผมไปเนี่ยคือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวมาอาทิตย์หนึ่งด้วยนะ คนน่ะยังค่อนข้างเยอะแล้วก็หนาแน่นครับแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาประมาณ น่าจะหลังเที่ยงทั้งบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ย คนก็ยังดูเยอะอยู่ยังไม่ได้ตื่นตระหนกจากอาการแผ่นดินไหวนะครับ แล้วจากตัวสุวรรณภูมิเนี่ยครับ ผมได้ไปสอบถามน้องๆ ground service ครับว่า คนจีนมันน้อยลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือภาพที่น้องกาวสวิตเขามาตอบผมนะครับคือ คนจีนเขารู้สึกว่าจริงๆมันไม่ได้น้อยลงนะครับ มันยังพอๆเท่าเดิมอยู่ถ้าเทียบกับในสนามบินน่ะแต่ว่าอย่างที่เรารู้ว่าเอกสารตัวเลขอะไรมันก็บอกใช่ไหมว่าคนจีนมันมาเที่ยวน้อยลงอ่ะ แต่ว่าภาพของคนทำงานในนั้นเองน่ะมันยังดูไม่ได้น้อยลงแบบเห็นได้ชัดมากขนาดนั้นนะครับ เรื่องการใช้จ่ายอะไรของคนจีนอาจจะน้อยลงแหละจำนวนหัวเนี่ยอาจจะน้อยลงจริงๆแต่ว่าภาพณตรงที่สนามบินน่ะ มันไม่ได้ดูเลวร้ายจนห่างชั้นกันขนาดนั้นนะครับและผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆเพิ่มด้วยว่าอันนี้ผมเพิ่งรู้จากน้องๆ ground service เลยนะว่า ไอ้ตัวล็อกตรงสนามบินในสุวรรณภูมิครับสมมุติเราเข้าไปเดินดูอะ เราจะดูแค่ล็อกเดียวไม่ได้นะเพราะว่าน้องเขาจะบอกว่ามันจะแบ่งเป็นซอยเลยว่าซอยเนี้ยเฉพาะสายการบินที่มาจากจีนซอยเนี้ยเฉพาะสายการบินกาตาร์ที่มาจากตะวันออกกลางแล้วซอยเนี้ยมาจากสายการบินยุโรปที่มาจากคนยุโรปอะไรแบบนี้ครับแปลว่าสมมติเราอยากจะ shuttle bus สุวรรณภูมิอ่ะผมเชื่อว่ามันมีไม่กี่คนหรอกที่มา shuttle bus สุวรรณภูมิอ่ะแต่ถ้าเกิดมีนะผมย้ำเหมือนเดิมนะว่าต้องดูให้ทั่วนะครับดูให้ครบทุกซอยนะคุณจะนั่งเจ๋งแม่งอยู่ซอยเดียวแล้วคุณเจอแต่คนตะวันออกกลางแล้วคุณจะสรุปว่าเออช่วงนี้คนตะวันออกกลางมาเยอะกว่าชาติอื่นเลยว่ะคุณจะสรุปแบบนี้ไม่ได้นะคุณต้องเดินดูให้ครบทุกซอยนะครับเพราะว่าแต่ละซอยเนี่ยมันก็มีสายการบินเฉพาะภูมิภาคนั้นๆอยู่ครับอันเนี้ยผมก็เพิ่งรู้มาจากน้องๆ ground service นะคือเขาไม่ได้สุ่มแบบไม่ได้ย้ายไปย้ายมาแบบสุ่มนะครับคือมันมีซอยเฉพาะเลยอย่างน้องๆ ground service ที่ผมไปถามวันนั้นน่ะเขาจะเป็นน้องๆ ground service ที่เฉพาะ สายการบินที่มาจากยุโรปครับเน้นทางฝรั่งเศสด้วยซ้ำนะครับ แล้วแม้ว่าผมจะถามน้องๆ ground service กับสายการบินแนวยุโรปแนวฝรั่งเศสอ่ะ เขาก็ยังบอกผมเหมือนเดิมว่าคนจีนดูไม่ได้น้อยลงเลยอันเนี้ยครับอันเนี้ยเป็นภาพที่ ground service เขาเห็นนะก็ฝากเพื่อนๆไปพิจารณากับเอกสารอะไรที่เราดูประกอบประกอบกันด้วยแล้วกันครับว่าภาพจริงกับภาพในเอกสารเนี่ย มันเหลื่อมกันหรือเปล่านั่นเองครับอันเนี้ยคือประเด็นที่ผมได้มาจากอันแรกตั้งแต่เข้าสุวรรณภูมินะครับ แล้ววันที่ผมเข้าไปดูเนี่ยคือป้ายหลักๆเนี่ย แบรนด์ Baby Bright เยอะมากครับคือหุ้นตัวคามาดนะ แบรนด์ Baby Bright โปรโมทในสนามบินน่ะเยอะมากครับเป็นป้ายหลักๆเลยมั้งทำให้ผมอนุมานได้อย่างหนึ่งเลยว่าเออคามาดเขาน่าจะเน้นเติบโตในการขายต่างชาติจริงๆแล้วผมคิดว่าต่างชาติก็น่าจะเป็น คนที่มาซื้อแบรนด์ Baby Bright เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มีนัยสำคัญเหมือนกันครับไม่งั้นเขาก็ไม่มาโปรโมทตรงสุวรรณภูมิหรอกจริงไหมอันเนี้ยก็น่าเอาไปคิดต่อครับว่าทำไมคามาดเขาถึงทำการตลาดแบบนี้เขาจะเน้นการเติบโตต่างชาติให้มากขึ้นในอนาคตหรือเปล่าหรือว่าตอนนี้เนี่ยสัดส่วนการซื้อของคนต่างชาติเนี่ยมันเริ่มมีนัยสำคัญขึ้นมาในพอร์ตสินค้าเขาแล้วครับอันเนี้ยก็ฝากเพื่อนๆไปดูต่อด้วยแล้วกันครับกับประเด็นนี้นะในตัว Baby Bright ของคามาดนะครับ ทีเนี้ยผมเริ่มเดินเข้าไปใน Duty Free แล้ว ใน เอ โอ ที เราจะรู้ใช่ไหมครับว่า Duty Free มันค่อนข้างเป็นปัญหาครับ ก็คือ King Power เขาไม่มีเงินจ่ายทำให้ต้องเลื่อนจ่าย แล้วมันก็กระทบกับตัว รายได้ของ เอ โอ ที อ่ะ ถึงแม้ว่า เอ โอ ที จะบอกว่ามีการตั้งสำรองจ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วนะ มีการแบบธนาคารรับเครดิตรับผิดชอบอะไรนะ แต่มันก็กระทบกับราคาหุ้นอยู่ดี เพราะว่าตัวเม็ดเงินจริงๆอ่ะ มันก็ยังไม่ได้เข้าไปใช่ไหมครับ ก็เป็นการแค่ book รายได้เท่านั้น ทีเนี้ยผมก็เลยลองเข้ามาเดินดูใน Duty Free ครับ สำรวจประมาณนึงว่าสภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คือ Duty Free เนี่ย ผมว่าคนก็ยังเยอะอยู่นะครับ เนี่ยเห็นปะ คือผมไม่รู้สึกต่างกันเลยครับ จากการมาสนามบินรอบนู้นที่ผมมากวางโจวเมื่อปีก่อนหน้าน่ะ แล้วมาปีนี้รอบนี้น่ะ คนหนาแน่นพอๆกันเลยครับ ผมคิดว่าจำนวนคนยังหนาแน่นเหมือนเดิมนะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเรื่อง Duty Free จริงๆเนี่ย ผมมองได้ไปสองกรณีก็คือ มันอาจจะเป็นกำลังจ่ายที่น้อยลงจริงๆในช่วงไตรมาสที่แล้วครับ แล้วไตรมาสนี้มันอาจจะฟื้นคืนมาก็ได้ครับ หรือไม่เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือคนมันไม่ยอมจ่ายครับ คนมันมาเท่าเดิมแหละ แต่ว่ามันเอาไปจ่ายให้อันอื่นมากกว่า Duty Free นะ คือคนมาเที่ยวเมืองไทยอาจจะไปจ่ายให้กับบริการ จ่ายให้กับร้านนวด ร้านสปา จ่ายให้กับประสบการณ์ท่องเที่ยวมากกว่าซื้อของ Duty Free ก็เป็นไปได้นะ เหมือนอย่างที่หลายสื่อเขาบอกว่าคนจีนมาน้อยลงทำให้ คนที่จะมาช้อปปิ้งอ่ะ เพราะเหมือนคนจีนเขาจะชอบช้อปปิ้งของกลับบ้าน มากกว่าคนชาติอื่นน่ะ พอคนจีนน้อยลงตะวันออกกลางมากขึ้นฝรั่งมากขึ้น มันก็อาจจะทำให้สัดส่วนตรงนี้มันเปลี่ยนไปก็ได้ครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ buy idea ท่าทีเดียวนะ เพราะว่าน้องๆเก่าเขาก็บอกว่าคนจีนก็ยังคงดูหนาแน่นเหมือนเดิม อะไรประมาณเนี้ย แต่ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นข้อมูลที่ไม่ได้รับการยืนยันว่ามันจะเป็นแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกช่วงเวลานะครับ อันนี้เป็นแค่ภาพที่ผมไปเห็นเท่านั้น ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาตรงนี้ต่อนะครับ แต่ที่ผมเห็นได้ชัดอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ครับ Duty Free เขาจัดโปรครับ รับฟรีส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ บิน Weekend Shop ไม่ต้องกัก อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันว่า Duty Free เขาก็น่าจะมีการแบบ ขาดแคลน มีการสะดุดในการจับจ่ายใช้สอยเหมือนกันนะ เขาถึงทำโปรแบบนี้ออกมานะครับ แล้วเขาก็แจกให้ทุกๆคนเลยที่มาที่ Duty Free นะ แต่ว่าเขาก็มีขั้นต่ำเหมือนกันแหละ ว่าต้องช็อปเท่านี้ แต่ว่ารอบที่แล้วที่ผมมาเนี่ย มันไม่มีโปรนี้ไง รอบที่แล้ว Duty Free มันยังไม่มาทำโปรอย่างเงี้ย พอมารอบเนี้ยมันมีโปรแบบลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย ทำให้ก็น่าคิดเหมือนกันว่าเออ Duty Free อาจจะกำลังลำบากจริงๆ อันเนี้ยถ้าคิดในแง่ร้าย แต่ถ้าคิดในแง่ดีก็คือ Duty Free เขาก็รู้ตัวนะว่าเขาขายไม่ค่อยดีแล้ว ทำให้ต้องออกแนวโปรโมชั่น ทำให้มีเงินหมุนน่ะ ก็อาจจะเป็นแง่ดีในอนาคตสำหรับหุ้น เอ โอ ที ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งก็คืออันเนี้ยพอผมมาลงที่ gate แล้วกำลังจะขึ้นสนามบินน่ะ เขามี trip dot com เป็น เป็นป้ายโปรโมทอะเยอะมากเลยครับ ก็เหมือนว่า trip dot com เขาน่าจะเร่งการทำการโปรโมทให้คนรู้จักแบรนด์มั่ง โดยเฉพาะสนามบินสุวรรณภูมิของเมืองไทยนะ trip dot com เขาก็มาโปรโมท มันอาจจะเป็นการแข่งขันอยู่แล้วนะสำหรับแบรนด์ที่เป็นแบรนด์แอปพลิเคชันแบบเนี้ย แต่ว่าก็น่าคิดเหมือนกันว่า trip dot com เนี่ยจะเริ่มทำ marketing มากขึ้นหรือเปล่ากับภูมิภาคบ้านเรานั่นเองนะครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ เนี่ยครับ trip dot com ผมว่าเห็นทุกอันเลยนะ จากนั้นก็เริ่มขึ้นเครื่องแล้วครับ สายการบินที่ผมไปเป็นสายการบินเมืองจีนครับ ก็คือ China Southern ครับ แล้วข้อสังเกตก็คือพอผมลงที่สนามบินที่กวางโจวอ่ะ ปรากฏว่าเครื่องบินส่วนใหญ่ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ ก็เป็นสายการบินของ China Southern ครับ พอผมถามไกด์ว่าใครน่าจะเป็นเจ้าของอ่ะ ไกด์เขาไม่ไม่มั่นใจครับ แต่เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นรัฐบาลก็ได้นะ อาจจะเป็นรัฐวิสาหกิจด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆพอรู้ว่า China Southern เป็นของรัฐบาลหรือว่าของเอกชนเนี่ยก็แชร์กันด้านล่างได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพของสนามบินที่กวางโจวครับ คือเอาง่ายๆอ่ะสนามบินสุวรรณภูมิบ้านเราอ่ะสวยกว่าสนามบินกวางโจว แต่ว่าก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าสนามบินกวางโจวมันไม่ใช่สายการท่องเที่ยวหลักของประเทศจีนใช่ไหมมันไม่ใช่ปักกิ่งไม่ใช่เซี่ยงไฮ้นะ อันนี้ก็ จะนับเป็น Apple to Apple ไม่ได้นะครับ อันนี้มาดู ทีนี้เนี่ยพอผมเริ่มเริ่มเข้าพื้นที่กวางโจวแล้ว ผมสังเกตเห็นว่าโดมิโนพิซซ่ามันโปรโมทเยอะว่ะ ผมเห็นบ่อยอะ่ะ คือถ้าเราอยู่เมืองไทยตอนเนี้ยเราถ้าเฉพาะในกรุงเทพเลยนะ คุณจะเห็นเลยว่าโดมิโนพิซซ่าโปรโมทหนักมากครับ ทั้งตามป้ายรถเมล์ตามป้ายต่างๆ หรือว่าตามโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ย ที่จีนผมว่ามันออกแนวคล้ายๆกันนะ เหมือนผมเห็นโดมิโนพิซซ่าบ่อยอะหรือว่า หรือเพราะว่าผมเริ่มศึกษาหุ้นตัวนี้ก็ไม่รู้นะทำให้ผมมองเห็นอย่างนี้บ่อยอะแต่ผมรู้สึกจริงๆว่า โดมิโนพิซซ่ามันดูหนาตากว่ารอบที่แล้วที่ผมมานะอันนี้น่าคิดเหมือนกันครับว่า โดมิโนพิซซ่าเขาเริ่มเร่งการขยายในแถบเอเชียหรือเปล่านั่นเองนะครับ หุ้นโดมิโนพิซซ่าก็คือ ดี เอ็ม แซด นะครับ เพื่อนๆไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ อันนี้ก็อันนี้ผมเห็นทุกร้านเลยก็คือกระแสจากภาพยนตร์เรื่องนาจาสองครับแอนิเมชันที่ดังอันดับหนึ่งของประเทศจีนนะตอนนี้ฮะ ผมเห็นทุกร้านเลยนะ ที่เป็นร้านแบบ souvenir gift shop อะไรแบบนี้ก็จะมีไอ้ตัวนี้หมดครับ ตัวนาจากับเพื่อนเอ่อเพื่อนพระเอกผมใช้คำนี้แล้วกัน ก็เห็นบ่อยเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเริ่มเดินเข้ามาในห้างในกวางโจวแล้วเป็นห้างเปิดใหม่ สิ่งที่ผมสังเกตก็คือห้างห้างเนี้ยมีชั้นหนึ่งครับ แล้วมันมีแบรนด์ชุดชั้นในเนี่ยเป็นแบรนด์เลยนะ สามร้านในชั้นเดียวกันครับ ซึ่งแล้วมันเป็น shop แยกของมันด้วยนะมันทำให้ผมรู้เลยว่าอุตสาหกรรมสิ่งทอของจีนน่ะ มันแข่งขันกันค่อนข้างดุเดือดนะครับ มันเสมือนว่าเราเจอซาบีน่ากับวาโก้ที่จีนเนี่ยพร้อมๆกันในชั้นเดียวเนี่ยสามสี่ร้านแล้วก็ตั้งใกล้ๆกันด้วยนะ แล้วเป็นร้านที่มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ แล้วผมให้ไกด์เขาดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยไอ้แบรนด์แบรนด์นี้แหละ มันเป็นแฟรนไชส์ด้วยนะ มันเป็นหลายสาขาด้วยครับ แบรนด์อื่นที่มันเกี่ยวข้องก็แบรนด์พวกเนี้ย อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายไกด์ในแบบเนี่ย Cotton Legion อะไรเงี้ย มันก็ เป็นแฟรนไชส์เหมือนกันแต่ว่าแฟรนไชส์ที่เยอะที่สุดในห้างนี้มีนี้มีอ่ะก็คือแฟรนไชส์ตัวนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆไป search ต่อได้ครับว่ามันเป็นยี่ห้อเกี่ยวกับอะไร แต่ที่ผมอยากจะบอกก็คือ แฟรนไชส์หุ้นประมาณบริษัทประมาณซาบีน่าประมาณวาโก้บ้านเราเนี่ย ที่จีนอ่ะผมว่ามีเยอะกว่าหลาย ๆ เท่าเลยครับ และมันก็แข่งกันค่อนข้างดุเดือดจริง ๆ ผมไปเดินชะแวบไปชะแวบมาน่ะเขามีหลายแบบมากนะครับ และที่สำคัญก็คือ ผมว่าซาบีน่าเขามองไอ้แบรนด์ประมาณนี้ที่จีนแหละเป็น role model ครับ เพราะว่าอย่างไอ้ไอ้แบรนด์อันนี้นะ พอผมไปเดินใกล้ๆอ่ะ มันจะเห็นว่าแบบมีทั้งเสื้อเด็กมีทั้งเสื้อผู้ใหญ่ คือมันดูออกครับว่ามันเป็นแบรนด์ยกทรงที่เริ่มใส่ความเป็นยูนิเซ็กเข้ามาน่ะ เพื่อเพิ่มลายสินค้ามากขึ้นน่ะ ผมว่าซาบีน่าเขาน่าจะมาทรงๆประมาณนี้แหละ เขาน่าจะมาเอาอย่างจากไอ้แบรนด์ประมาณเนี้ยของที่จีนแหละ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตครับ แล้วคือผมก็ไม่รู้ไงว่ามันขายดีมากขึ้นไหม มันได้ผลอะไรหรือเปล่า เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้หุ้นยกทรงที่เมืองจีนว่ามันมีตัวชื่ออะไรบ้างครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้ก็แชร์ด้านล่างได้นะครับ มาลองแลกเปลี่ยนกันนะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตหนึ่งเหมือนกัน อันเนี้ยแบรนด์ยกทรง อันนี้ผมก็แวะร้านอะไรวะ หวานไทเอ๋อมั้งเออจำไม่ได้ก็เหมือนเดิมอร่อยดีมันเป็นแฟรนไชส์แหละ แล้วก็มาเปิดที่สยามอะไรวะเซ็นทรัลเวิลด์วะเซ็นทรัลเวิลด์เออโซนอาหารอะไรของเขาเนี่ย ก็อร่อยดีครับ <laughs> อันนี้ข้ามไป อันนี้ตึกตึกที่ผมไปดู เป็นตึกที่เพิ่งเปิดใหม่รอบที่ผมมา สังเกตนะครับว่าล่างๆก็ทั่วไปครับ Adidas Uniqlo อะไรแบบนี้ที่เรารู้จักกันแต่ลองสังเกตตรงนี้ครับ หนึ่งพันสองร้อย Bookshop อะ หนึ่งพันสองร้อย Bookshop อะคือร้านหนังสือครับ แล้วผมเดินเข้าไปร้านนี้ด้วย ในชั้นนี้แหละ มันใหญ่มากครับ มันผมรู้สึกว่าไอ้เทรนด์ที่คนจีนเขากลับมาอ่านหนังสือเล่มเนี่ย มันค่อนข้างจะ real อยู่นะ มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องจริง ไม่น่าจะเป็นแค่ข่าวลือครับ เพราะว่าผมเดินเข้าไปใน bookshop มันคืออาณาจักรคิโนะคุนิยะของบ้านเราอะแล้วคนก็เข้าไปเยอะด้วยนะ แล้วลองสังเกตบ้านเราตอนนี้ครับ ก็คืออย่าง ซี เอ็ด กับ ไนน์ อิน น่ะ shelf มันก็ขนาดร้านมันก็ลดลงอยู่ทุกปีครับ ตั้งแต่ผมไปเดินนะ แต่ว่าโซนหนังสือของประเทศจีนเนี่ย นี่ขนาดห้างห้างเปิดใหม่นะ อันนี้ห้างเปิดใหม่นะ ยังมีร้านหนังสือที่เป็นร้านใหญ่ๆนะครอบครองไปถึงแบบเป็นพื้นที่ขนาดขนาดเนี้ยเกือบเกือบทั้งชั้นนะอะไรอย่างเงี้ยครับ มันทำให้ก็เออก็ make sure เหมือนกันว่าคนจีนน่าจะเริ่มกลับมาอ่านหนังสือเล่ม แล้วก็ไม่แน่ว่าไม่แน่ว่าในอนาคตบ้านเราอาจจะเป็นเทรนด์ประมาณนี้ก็ได้นะ อย่างช่วงนี้เรานิยมอีบุ๊กใช่ไหมถึงจุดหนึ่งเราอาจจะย้อนกลับไปอ่านหนังสือเล่มก็ได้นะ เพราะว่ามันก็มันก็ไม่ได้ชอบกันทุกคนนะถูกไหมอันนี้ก็ฝากพิจารณาต่อนะครับ แล้วก็แบรนด์นี้ครับแบรนด์ชากีเนี่ย คืออย่างก่อนหน้าเราจะได้ยินเฮทีใช่ไหมแล้วไอ้แบรนด์ชากีเนี่ยคือผมไปล่าล่าสุดอะเพื่อนๆกับคณะผมอะเขาไม่ได้นิยมเฮทีเลยนะ <laughs> เขามาซื้อชากีกันนะเออคือเหมือนมันเป็นเทรนด์เหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่ได้ตามเทรนด์นี้เนี่ยผมก็รู้มาจากเพื่อนที่ผมไปด้วยกันอีกทีอะว่าเขาอยากจะมาลองกินแบรนด์นี้มันดังมากๆในโซเชียลมีเดียนะก็น่าคิดเหมือนกันว่าการแข่งขันที่เมืองจีนก็น่าจะรุนแรงอยู่เหมือนกันนะเพราะตอนนี้คนแม้แต่คนไทยด้วยกันเองอ่ะเขาก็เริ่ม drop drop เรื่องเฮทีเลยนะแล้วก็มานิยมแบรนด์ชากีแทนอย่างเงี้ยแล้วอนาคตก็ไม่รู้ว่าแบรนด์ไหนจะมาแข่งอีกใช่ไหมครับอันเนี้ยก็แสดงการแข่งขันในเมืองจีนครับส่วนตรงนี้ให้ทายครับว่าเป็นวิวอะไรครับมันคือวิวห้องน้ำที่ล็อบบี้ <laughs> มันคือวิวห้องน้ำที่ห้องอาหารเขาครับผมก็แชะเอามาขำๆนะครับขำๆ อันนี้ก็แวะกินกาแฟนะครับ อันนี้วันต่อมาแล้วนะ วันที่สองแล้วก็มาแวะกินกาแฟ แล้วก็มีร้านติ่มซำเขาก็ทำน่ารักอะไรเงี้ยครับ สิ่งที่ผมเห็นที่เห็นได้ชัดกับไปกวางโจวรอบนี้ก็คือตู้หนงฝูครับ น้ำดื่มหนงฝูก็คือหุ้นหนงฝูที่เขาขายน้ำดื่มทั่วประเทศจีนแหละ แล้วหลังๆเขาก็ออกผลิตภัณฑ์เป็นชาด้วยครับ คือผมเห็นตามร้าน traditional ร้าน local เนี่ย ตู้แบบนี้มันตั้งเยอะ เยอะกว่าตู้เป๊ปซี่ เยอะกว่าตู้โค้กอีก ตู้เป๊ปซี่กับโค้กผมมองไม่ค่อยเห็นเลยเว้ย แต่ว่าตู้หนงฝูผมเห็นเยอะจริง ผมเลยคิดว่าหนงฝูประสบความสำเร็จนะทางด้านเรื่องนี้ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเขามีข้อได้เปรียบเรื่อง distributor อยู่แล้วครับ เขาอาจจะใช้ข้อได้เปรียบนี้ในการขายตู้หนงฝูตามร้าน traditional ต่างๆก็ได้ แต่ผมเห็นเยอะจริงๆนะ กับตู้หนงฝูแล้วข้างในมันก็มีหนงฝูจริงๆนะ มันไม่ใช่ว่าตู้โค้กบ้านเราแล้วข้างในเป็นเบียร์สิงห์นะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือหนงฝูก็เป็นข้างในก็เป็นหนงฝูจริงๆ และผมเห็นเยอะร้านมากครับ นะ ก็เป็นจุด make sure เหมือนกันว่าเออ distributor เขาแข็งแกร่งจริงแล้วหนงฝูเขา up margin กับ product นี้ได้จริงๆนะครับ ผ่านการจำจำหน่ายตู้เนี่ยด้านในก็เป็นแบบผลิตภัณฑ์ของเขาเลยนะครับ เออ แล้วก็หนงฝูเนี่ย บอกในเซเว่นนะ ในเซเว่นกับในลอสันน่ะหนงฝูขวดเดียวกันนะราคาไม่เท่ากันนะเว้ย ในลอสันเนี่ยขายถูกกว่าประมาณหยวนสองประมาณหยวนหนึ่งอะแต่ว่าในเซเว่นน่ะขายแพงกว่าเซเว่นผมจำไม่ผิดน่าจะ หกจุดห้า เออเนี่ยเนี่ยน่าน่าจะราคาตามรูปแหละ หกจุดห้า แต่ว่าในในลอสันน่ะมันจะอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า ครับมันถูกกว่ากันหนึ่งหยวนนะอันเนี้ยผมก็อันนี้ผมไม่ get เหมือนกันว่าเออ ซึ่งคนจีนเขาก็ research ราคาได้นะแต่ว่าทำไมราคามันตั้งไม่เท่ากันอย่างเงี้ยผมไม่รู้เหมือนกันหรือว่ามันอาจจะเป็นโปรโมชั่นเฉพาะลอสันก็ได้นะอันเนี้ยผมไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นข้อสังเกตนะครับอืม อีกอันนึงก็คืออันเนี้ยเป็นของเฮทีครับผมเพิ่งเห็นว่าเฮทีเขาทำ product ใน convenience store ก็คือเป็นชาขวดซึ่งก่อนหน้าผมเชื่อว่าไม่มีนะก่อนหน้าผมเชื่อว่าไม่มีแต่พอมารอบนี้ผมเห็นเฮทีขายน้ำชาขวดแบบนี้ในเซเว่นผมเลยรู้สึกว่าดังนั้นเนี่ยไอชากีที่มันมาแข่งขันกับมันน่ะมันน่าจะตีตลาดแล้วก็แย่งส่วนแบ่งได้ครับทำให้เฮทีต้องมาออก Product Convenience Store เนี่ยคือ story ของเฮทีมันดูคล้ายๆ เอ็ม เค ประมาณนึงครับแต่ว่า time frame มันอาจจะน้อยกว่านะเหมือนว่าเคยเป็นเจ้าตลาดมาก่อนแล้วมีคู่แข่งมาแบ่ง Market Share ทำให้มันต้องแสวงหาการเติบโตเพิ่มจนกระทั่งต้องไปออก Product ใน Convenience Store เนี่ย ผมว่า story คล้ายๆกันอืมอันนี้ฝากให้คิดนะครับ อ่ะทีนี้พอผมมาเซเว่นเนี่ยผมก็แวะดูสินค้าไทยผมก็ไม่ได้ลืมบ้านเกิดเมืองนอนนะอันนี้ผมเห็นเถ้าแก่น้อยครับแต่ต้องบอกเลยว่าสินค้าในเซเว่นที่ผมไปแวะดูสาขาเนี่ย มันอยู่ shelf ล่างอะครับ shelf ประมาณแบบหน้าแข้งเราเลยอะอย่างอย่างไอ้รูปนี้เนี่ยจริงๆมันอยู่ตรงหน้าแข้งนะอันนี้ผมนั่งยองๆถ่ายมานะครับ อันนี้เถ้าแก่น้อย อีกอันนึงก็คือเอ่อเถ้าแก่น้อยเหมือนกัน มันก็อยู่ shelf ล่างๆเหมือนกันครับเหมือนรู้สึกว่าแบบ ตรงที่จัดวางมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่น่ะ ไอ้ตรงที่จัดวาง work work อ่ะมันคือไอ้อันนี้ครับ อันนี้ยังเห็นชัดกว่าเลยก็คือไอ้แบรนด์หมึกกรุบ หมึกกรุบผมจำชื่อหุ้นไม่ได้แล้ว แต่ว่าเนี่ยเนี่ยไอ้แบรนด์ดังๆที่เป็นหมึกกรุบอันนี้เห็นชัดแล้วก็มีออกมาหลายผลิตภัณฑ์เลย คือเหมือนกับว่าสินค้าไทยเราไปบางทีมันก็ไม่ได้ถูกจัดวางในตำแหน่งที่ดีครับ จีนเขาก็แย่ง shelf เจ้าบ้านเขาอ่ะ อืม ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ผมอยากจะแสดงให้เห็นว่าไอ้เลหรือว่าหุ้น พี อี พี เนี่ยเขา localize ได้ดีมากครับ อย่างคุณจะเห็นไอ้ถุงสีเขียวอะ อันนี้เลรสแตงกวานะครับ <laughs> อันนี้เลรสแตงกวานะทุกคน ผมยังไม่ได้ซื้อกินก็เลยยังรีวิวไม่ได้ แต่ว่าเออนั่นแหละ เขา localize ดีนะทุกคนรสเครื่องเทศจีนรสอะไรเนี่ย เลอะเนี่ยนะครับ อย่างบ้านเราก็มีตะวันรสลาบใช่ไหมตะวันนี่ก็ของเลนะเผื่อคนไม่รู้ คือมัน localization ได้ค่อนข้างดี คือผมชื่นชอบแบรนด์นี้ในลักษณะนี้ครับ เขา localization เก่ง นะครับ อันนี้เอามาฝาก อ่า ทีนี้ก็น่าจะวันที่สามแหละ อันเนี้ย ก็เป็นไลน์บุฟเฟ่อันเนี้ย สิ่งที่ make sure อย่างหนึ่งก็คือไอ้ Luckin Coffee เนี่ยผมเห็นเยอะเยอะเหมือนกันนะ คือมารอบที่แล้วเนี่ยผมก็เห็น Luckin Coffee เยอะ มารอบนี้เนี่ยผมก็ยังเห็น Luckin Coffee เยอะ ผมเลยรู้สึกว่า Luckin Coffee เขาอาจจะมีแบรนด์ที่ค่อนข้าง strong กว่า Heytea อ่ะ เหมือนผมเห็น Luckin Coffee มันเพิ่มออกจะเพิ่มขึ้นด้วยนะ ในสายตาที่ผมเห็นไปรอบเนี้ย แล้วรสชาติผมลองดูมันก็เหมือนเดิมครับ ก็ตามภาษาแฟรนไชส์นะครับ อืม นี่คือตรงที่ผมไปเขาเรียกว่าตลาดผ้าจงซานป้าครับ ก็คือแบบเหมือนคล้ายๆสำเพ็งบ้านเราอะแต่คุณดูดิ มันซ้อนกันหกชั้นน่ะ เออ เหมือนสำเพ็งซ้อนกันเจ็ดชั้นน่ะ แล้วก็ในนั้นน่ะมันขายผ้าขาย accessory ของคนที่อยากทำสิ่งทอเนี่ยมาเดินตรงเนี้ยครบจบหมดเลยครับ มันก็เลยไม่แปลกเลยครับ ที่ supply chain บ้านเรามันโดนจีนแย่งอ่ะ เพราะคุณดูดิ มันทำขนาดเนี้ย แล้วตึกเนี้ยก็เป็นตึกของรัฐบาลด้วยนะ ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้ว คือรัฐบาลเขาสนับสนุนอุตสาหกรรมการผลิต ของเอกชนบ้านเขามากครับ แล้วมันก็ขายถูกด้วยนะ เออ แล้วแบบคุณไม่ต้องซื้อขั้นต่ำเลยอะคือขั้นต่ำเท่าไหร่เขาก็ส่งได้หมด ก็ก็เป็นราคาส่งด้วยนะ อะไรประมาณเนี้ย คืออัตราต่อรองมันดีกว่า ดีกว่าบ้านเราเยอะครับ เพราะว่าเขาผลิตจำนวนมากมันก็ขายได้ถูกใช่ไหมอืม อันเนี้ย ก็ฝากให้ดู เนี่ย Luckin Coffee ของที่จงซานป้า ผมก็ไปแวะมา ไอ้ลอสันนี่ผมบอกว่าขายตรงฝูถูกกว่าก็คือลอสันที่นี่แหละนะครับ นี่ก็ลองมาชิม ทีนี้ลองดู อ่าอันเนี้ยครับ มันจะมีรส coconut milk latte แล้วผมเห็น coconut milk latte กับแบรนด์อื่นด้วยนะ มันเลย make sure ว่าคนจีนน่าจะชอบมะพร้าวมาก เป็นเทรนด์เลยนะ เนี่ย coconut milk latte เนี่ยข้างบนสุดนะครับ ซึ่งแบรนด์กาแฟแบรนด์อื่นมันก็มี coconut มาเป็นมาเป็นอะไรวะ top top product เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วงเนี้ยเออกระแสมะพร้าวที่จีนน่าจะของจริงเหมือนกันครับ อืม แต่ว่าทุเรียนหายไปแล้วนะ เออ คุณสังเกตนะ ถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนมันอาจจะมีแบบกาแฟทุเรียนขนมทุเรียนขายในโปรโมชั่นเนี่ยตอนนี้หายไปแล้วนะทุกคนมะม่วงก็หายไปแล้วนะกลายเป็น coconut แล้วนะคุณสังเกตเทรนด์ที่มันเปลี่ยนนะ ปีต่อปีเลยนะทุกคนคลิปที่แล้วผมอัพเนี่ยเป็นเรื่องราวปีที่แล้วนะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเรื่องราวปีเนี้ยมะม่วงกับทุเรียนหายไปแล้วนะทุกคน <laughs> ฝากไว้ให้คิด อันนี้คือแมคโดนัลล์ฝั่งตรงข้ามโรงแรมที่ผมอยู่ครับ อืม แต่ว่าอันนี้ไม่ได้แวะเข้าไปข้างในครับพอดีไม่มีเวลาพอ อันเนี้ยนี่ก็เป็นภาพของตลาดผ้าจงซานป้านะครับ ก็คนค่อนข้างหนาแน่นนะครับ อันนี้ผมแวะเอาภาพสวยๆมาฝากคือผมไปนั่งเรือครับไปนั่งเรือมา นี่นี่นี่นั่งเรือมา ก็เป็นการเที่ยวชมเมืองชมเมืองครับ ผมคิดว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวประเทศจีนก็ยังคงดีแล้วก็ยังคงเติบโตอยู่ครับเพราะว่าเนี่ยอย่างผมมาเนี่ย คนต่างชาติเยอะนะ คนจีนก็เยอะคนต่างชาติก็เยอะครับวันที่ผมไปนั่งเรือชมบางเนี่ยเขาก็จะขับผ่านล่องแม่น้ำไฟสวยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีหอคอยที่เป็นแบบจุดเด่นๆของเมืองกวางโจวครับคือผมดูหอคอยแล้วผมอยากกินไอติมมากครับ <laughs> ตอนนั้นน่ะคือตอนนั้นมันหนาวมากเลยเว้ยเออคือผมไปช่วงฤดูหนาวอะ แต่ว่าเห็นอันเนี้ยก็หิวไอติมครับ นักท่องเที่ยวหนาแน่นและนักท่องเที่ยวก็ยังคงเห่อผมเลยรู้สึกว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจีนเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวครับเผลอๆมันอาจจะกระทบบ้านเราด้วยนะเว้ยเพราะว่าอย่างที่คุณรู้ว่าคนจีนมามาเที่ยวบ้านเราน้อยลงอ่ะจากเอกสารนะแต่ว่าจากกาวสวิตเป็นอีกภาพหนึ่ง เพราะว่าจีนเขาก็พัฒนาการท่องเที่ยวของเขาเองแหละและตอนนี้เขาฟรีวีซ่าด้วยไงก็ ก็เสี่ยวที่จะมากระทบบ้านเราเหมือนกันเพราะสิบสองปันนาของจีนน่ะมันคล้ายๆเชียงใหม่บ้านเราเลยนะคุณลองดูคลิปพวกรีวิวท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน อันนี้ผมเอาบุญมาฝากทุกคนนะครับผมก็ไปแวะมานะครับก็ขอให้ ตลาดหุ้นไทยขึ้น <laughs> rebound ภายในวันสองวันนี้ด้วยเถิดนะครับเอาบุญมาฝากทุกคนนะครับ โอเคเนี่ยเนี่ยตู้หนองฝูอีกแล้วอืมอันนี้บริเวณใกล้ๆวัดนะ ครับสุดท้ายที่ผมอยากจะมาดูคือผมไปที่ห้องสมุดเมืองกวางโจวครับกวางโจวไลบรารีคือคุณจะเห็นห้องสมุดชุมชนบ้านเราเนี่ยเป็นตึกง่อยๆครับแต่ว่าอันเนี้ยคือห้องสมุดชุมชนในเขตกวางโจวครับ ดูซิว่าเขาจริงจังขนาดไหนฮะเขาดีไซน์ยิ่งใหญ่แล้วก็ทำคล้ายๆกับเหมือนกับหน้าหนังสือครับ อันนี้ก็มาฝากว่าแบบเอ้ยเขาก็ใส่ใจเรื่องการอ่านนะที่เมืองจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมอันนี้ก็เป็นลานเดียวกับไอ้หอคอยเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้ผมก็ฝากไว้ให้ดูว่าสภาพบรรยากาศมันก็เป็นประมาณนี้นะครับ คุณจะเห็นคนที่ไม่ได้เอาที่โกนหนวดไปครับแล้วก็ดูสภาพโดยรอบนะครับ คนก็หนาแน่นเหมือนกันนะผมว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันนะคือเขาจะเน้นในการท่องเที่ยวในเชิงทางด้านการศึกษามากขึ้นนะครับ ก็เหมือนกับที่จีนเขาก็เน้นย้ำอยู่ว่าอยากจะพัฒนาคนของประเทศเขานะครับ อันนี้ก็เอาภาพสวยๆมาฝากนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็คือคนที่พยายามจะดูดีแต่มันก็ดูไม่คล้ายนะครับวันนี้ฝากเอารูปมาให้ชม คนจีนเขาก็ยังนิยมแบบอารมณ์กาชาก็มีนะผมไปเดินก็มีนะแล้วก็ตุ๊กตาคีบเขาคล้ายๆบ้านเราอะคนมันก็คนเหมือนกันใช่ไหมเออเขาต้องมีวัยรุ่นมาเที่ยวอะไรบ้างแหละแต่แบรนด์นี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเติบโตต่อไปในอนาคตเหมือนกันนะแต่ว่าของเขาอร่อยดีเป็นคาเฟ่นะครับอารมณ์ประมาณมี่สวยแหละแต่ว่าของจะพรีเมียมกว่านะครับชื่อมันก็คล้ายๆกันนะสังเกตอะ เอ็กซ์ ยู อี ข้างหลังนะอืม อันนี้คือตึก พี แอนด์ จี นะครับพอดีเห็นอยู่ใกล้ๆก็เลยถ่ายมาฝาก นะครับ โอเคทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณเท่านี้แหละครับที่เอามาฝากกัน ก็เป็นไงบ้างครับพอจะได้ไอเดียอะไรไหมคือผมก็พยายามเก็บเก็บทุกอย่างที่ตั้งแต่เริ่มออกเดินทางจนกระทั่งกลับมาว่า ผมมองเห็นอะไรบ้างครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจหุ้นจีนไม่มากก็น้อยนะครับแล้วสุดท้ายก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับให้ผ่านพ้นกับภาวะตลาดตอนนี้ไปได้นะครับขอให้คลิปนี้เนี่ยได้ไอเดียนะครับสำหรับคนที่สนใจหุ้นจีนว่าจะเป็นโอกาสหรือว่าจะเป็นจุดที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านการลงทุนนะครับขอให้พอร์ตทุกคนเนี่ยกลับมาเขียวเหมือนเดิมนั่นเองนะครับใครมีอะไรเพิ่มเติมครับหรือว่ามองเห็นจุดไหนที่ผมอาจจะข้ามไปเนี่ยก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับ ร่วมกันแลกเปลี่ยนนะครับร่วมพัฒนาสังคมนักลงทุนไทยให้รู้เท่าทันกันมากขึ้นแล้วกันนะครับผม ชอบใจคลิปแบบนี้ฝากไลค์แชร์ subscribe นะครับอัลกอริทึมจะได้ generate คลิปดีๆแบบนี้ไปให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่กับพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยหรือพี่ Right Now ได้ไหมนะครับเรียกผม